น,นี้นะคะเราจะมาเข้าดาวนะคะที่ทางบ้านสานคนเองดาวนะคะเต็มหมดเลยไหมดูอแอปหน่อยแอปหน่อยพูดด้วยอันนี้นคือมันเป็นขา้ขาวข้าวที่ว่าปิ้งอะคะอ่ะภาษาอีสานเราเรียกว่าข้าวจีค่ะแต่ว่าที่จริงก็ใส่ไข่ก็ได้นะคะนี่ใส่เกลือมันจะไม่เค็มหรอคะโอ้มันก็เค็มอยู่แล้วะคะ่ะเหลือเกลือเนาะไม่ใช่ใส่รูดดี ไยังไม่ดินเลครัใช่ค่ะไฟมันไม่ใส่ถุงคะเอาไผนไม่หรอ,อ,อโอ้จะไม,ม่มันมันหนะมินนะบูมันหมินเสื้อเอานี้มันหมิน